ค่ะก็มีการจัดกิจกรรมนั่นก็คือทางธกสจังหวัดอำนาจเจริญได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ชี้แจงโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ศาลากลางบ้านบ้านเปื่อยหมู่ที่หนึ่งตำบลเปื่อยอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญสำนักงาน ธนาคารเพื่อการเกษตรและการสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสจังหวัดอำนาจเจริญได้เปิดโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี โดยการสนับสนุนสินเชื่อแก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรเพื่อเก็บข้าวเปลือกไว้ในยุ้งฉางของเจ้าของไว้ล่อราคาซึ่งเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรบ่จำเป็นต้องชำระดอกเบี้ยพร้อมกับสนับสนุนค่าฝากเก็บและการรักษาคุณภาพข้าวเปลือกได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันโดยนายเศรษฐีแพรกนาทีนายอำเภอลืออำนาจได้เปิดโครงการพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์ไต่โพผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดอำนาจเจริญผู้บริหารเจ้าหน้าที่ธกสจังหวัดอำนาจเจริญและก็สาขาเข้าร่วมในพิธีเปิดและก็มีการชี้แจงเรื่องของเงื่อนไขมาตรการการลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพและก็คุณสมบัติของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็ยุ้งฉางที่เข้าร่วมโครงการมีเกษตรกรในพื้นที่บ้านเปื่อยและก็บ้านหัวดงตำบลเปื่อยทั้งหมู่แปดและก็หมู่บ้านที่ใกล้เคียงนะคะจำนวนสองร้อยห้าสิบครัวเรือนเข้าร่วมในพิธีโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและการสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสพร้อมที่จะดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศผ่านมาตรการรักษาเสถียรภาพคุณภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายของรัฐบาลโดยมีการมอบหมายให้ทางพนักงานธกสลงพื้นที่ในการเข้าไปชี้แจงเรื่องของเงื่อนไขมาตรการรวมทั้งการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพและก็คุณสมบัติของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและก็ยุ้งฉางเพื่อเตรียมความพร้อมให้เกษตรกรในการเข้าร่วมมาตรการทั้งสินเชื่อเรื่องของการชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีวงเงินกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยเกษตรกรผู้กู้นะคะก็กู้ได้บ่เกินไร่ละ สามแสน บาท สหกรณ์การเกษตรและก็ชุมชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งละบ่เกินสามร้อยล้านบาทกลุ่มเกษตรกรแห่งละบ่เกินยี่สิบล้านบาทวิสาหกิจชุมชนแห่งละบ่เกินห้าล้านบาทซึ่งเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรบ่ต้องชำระดอกเบี้ยโดยรัฐบาลรับภาระในการชำระดอกเบี้ยแทนเพื่อป้องกันปัญหาผลผลิตข้าวเปลือกล้นตลาดและก็มีราคาตกต่ำรวมทั้งเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับเกษตรกรและก็สถาบันการเงินมีการหมุนเวียนระหว่างการชะลอขายข้าวมีการตั้งเป้ารองรับปริมาณข้าวเปลือกจากท้องตลาดสามล้านตันโดยมีประเภทข้าวเปลือกที่เข้าร่วมโครงการนั่นก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิในเขตยี่สิบสามจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัดภาคเหนือสามจังหวัดนั่นก็คือเชียงรายเชียงใหม่พะเยาข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขตยี่สิบสามจังหวัดก็จะมีข้าวเปลือกเจ้า ข้าวเปลือกปทุมธานีและก็ข้าวเปลือกเหนียว และก็ธกสพร้อมที่จะสนับสนุนค่าฝากเก็บ และก็รักษาคุณภาพข้าวเปลือกให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรเก็บข้าวไว้เองก็จะได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน กรณีเกษตรกรฝากข้าวไว้กับสถาบันเกษตรกร เกษตรกรก็จะได้รับอีก ห้าร้อย บาทต่อตัน และก็สถาบันจะได้รับอีก หนึ่งพัน บาทต่อตัน ระยะเวลาการจัดทำสัญญาก็ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ กรณีภาคใต้มีการจัดทำสัญญาได้จนฮอดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเกษตรกรที่เข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ลูกค้ารายย่อย สามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีได้อีกนำกันค่ะ